หลวงเหรอ พ่อหลวงทำบ้านให้
เป็นใช้งบ
ใช้งบของ
ใช้งบของหลวงครับ
ของหลวงฝ่ายปกครอง
ไอ้รู้สึกเป็นออมบุญครับเป็นออมบุญเขาเรียกสวัสดิการชุมชนฮะ
ชุมชน
ชุมชนได้ของ
อ๋อบัตรใต้แต่ระยอง
ระยอง
ไปแทงหวยใช่ไหม94
94
94
94ตะกี้84
ฮะ สัพพิติโยกะ สัพพิติโย
ได้กันหมดเลย
ไปแทงหวยใช่ไหม94
94
94
94ตะกี้84
เดี๋ยวนี้หมู่พวกนี้คนนั้นจะหามาช่วยเหลือคนเฒ่าคนแก่ยายก็ใจดี มีความสุขใจดีขึ้นเหมือนกันก็มีกำลังใจขึ้น
ยิ้ม
ยิ้มได้ มีที่คนพอดูแล
ครับ
เจ้า
พูดอะไรคิวลงค่ะเดิน ที่ตอนจะจบอะเดินคิวลงมาถึงบ้านเราเลยถึงลำปาง
บ้านนี้ก็มีอยู่แค่ชมรมสมาคม แล้วจะเปิดพอที่หยัง อันนี้
ผ้าขนหนู
เอาผ้าขนหนูใจ
5,000 บาท
โอเคครับ เดี๋ยวรบกวนละเวลาพักผ่อนครับ ครับ ขอบคุณครับ
บ้านเลขที่